พรานส่งเดินนำหน้าพาลงจากเนินเขาตรงปากถ้ำต่ำลงไปเป็นป่าไผ่และต้นไม้พุ่ม สลับกับยางสูงใหญ่ยืนเรียงรายอยู่ห่างๆกัน เมื่อพรานส่งแหวกกอหวายและเต่าร้างออกไป ก็เห็นโพคายืนจ้องมองอะไรอย่างหนึ่งอยู่เบื้องหน้า เสียงพรานส่งร้องถามอะไรออกไปเป็นภาษากะเหรี่ยง โพคาหันมาตอบเบาๆแล้วชี้มือให้ดูที่พื้น ชัดตามเข้าไปด้วยความตื่นเต้น ภาพที่เห็นตรงหน้า ทำให้ชายหนุ่มหัวใจแทบหยุดเต้น เสือลายพาดกลอนตัวหนึ่ง ใหญ่โตกว่าเสือทุกตัวที่เคยเห็นมา นอนหงายอ้าปากกว้าง เห็นเขี้ยวสีขาวอมเหลืองยาวเกือบคืบ ที่อกของมันมีบาดแผลเปิดกว้างเลือดสดๆยังไหลไม่หยุด มันมายังไงกันเนี่ย ชัดหันไปมองหน้าโพคาและพรานส่งพร้อมๆกัน ไอ้นี่มันเป็นสมิงจริงอย่างที่โพคาว่าไว้ครับ พรานส่งผงกหัว นี่หมายความว่ากะเหรี่ยงแก่เมื่อกี้คือไอ้เสือตัวนี้อย่างนั้นหรือ ใช่แล้วครับ ดีที่โพคามันตาไว ถ้ามัวแต่สงสัยเราคงเสร็จมันก่อน ชัดแทบไม่เชื่อสายตา แต่ร่างของเสือใหญ่ที่นอนหงายอยู่ต่อหน้าก็เป็นประจักษ์พยานที่ไม่มีทางคิดเป็นอย่างอื่นไปได้ โพคาหันไปถามอะไรพรานส่ง แล้วพรานชาวบ้านก็ถามขึ้นว่า คุณต้องการเขี้ยวของมันไหมครับ โพคาจะตัดให้ เอาสิที่จริงอยากจะได้กะโหลกของมันด้วยซ้ำแต่ต้องเดินทางอีกไกล ขอเขี้ยวไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วกัน ขณะยืนดูโพคาใช้มีดของพรานส่งจัดการตัดเขี้ยวเสือสมิง ชัดพิจารณาดูมันอย่างละเอียดอีกครั้ง เห็นชัดว่ามันเป็นเสือแก่ ลายลำตัวซีดจางไปมากแล้ว ซ้ำมีร่องรอยบาดแผลจากการต่อสู้มาไม่น้อย และที่ไม่น่าเชื่อคือ รอยแผลเก่าๆที่น่าจะเกิดจากกระสุนปืนตรงสะโพกซ้าย สงสัยจะปืนแก๊ปครับ พรานส่งก้มลงมามองด้วย ป่านี้แทบไม่มีผู้คน มันไปโดนปืนมาจากไหนกัน แก่ขนาดนี้อายุคงไม่ต่ำกว่า25 ปี มันคงเดินทางไปทั่วและกินคนมาไม่น้อยถึงได้กลายเป็นสมิง โพคาใช้เวลาไม่นานก็สามารถตัดเลาะเอาเขี้ยวเสือสมิงมาส่งให้ชัด ชายหนุ่มรับเขี้ยวคู่หน้าที่ตัดมาถึงโคน ยาวไม่ต่ำกว่า6 นิ้วดูจนทั่ว แล้วยัดใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตไว้เสร็จแล้วจึงบอกว่า ไปกันเถอะ ป่านนี้คนทางโน้นอาจจะได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้ คณะของพรานแพรกลับมาที่แคมป์ก่อนนานแล้วโดยไม่พบร่องรอยอะไร นอกจากรอยเท้าสัตว์ป่าทั่วๆไป ทั้งช้างกระทิงวัวแดงและกวาง พอโพคาพรานส่งและชัดโผล่ออกมาจากป่า ทุกคนจึงดีใจกันทั่วหน้า พรชัยรีบร้องถามแต่ไกล เป็นไง ได้วี่แววมันบ้างหรือเปล่า ไม่รู้หูเราฝาดไปหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียงปืนแว่วๆชัดเดินไปทรุดตัวลงนั่งกลางวง แล้วควักเขี้ยวเสือสมิงออกมาจากอกเสื้อ เราตามไปจนถึงถ้ำของมันบนเขา นี่ไงเขี้ยวของมันสดๆเลย ทุกคนมารุมดูกันด้วยความตื่นเต้น พันโทชาตรีรับเอาเขี้ยวข้างหนึ่งไปใส่มือ แล้วเบ้หน้าเพราะกลิ่นเหม็นคาวยังติดอยู่ อย่าบอกนะว่านายเป็นคนยิงมันได้ ชัดหัวเราะ จะไปบอกได้ยังไงเพราะคนยิงยืนยิ้มอยู่โน่น พูดแล้วชี้มือไปที่โพคา สุรัตน์ทนความอยากรู้ไม่ไหวรีบบอกว่า ไหนลองเล่าให้ฟังสิ มันเป็นยังไงมายังไงถึงได้เขี้ยวมันมาง่ายๆชัดเล่าเรื่องให้ฟังอย่างละเอียด ทุกคนพากันนั่งฟังด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่เล่าจบพรชัยก็รีบถามขึ้นว่า ตอนที่มันเปลี่ยนร่างจากคนเป็นเสือ นายท่านเห็นหรือเปล่า ชัดสั่นหัว นั่นล่ะ เป็นสิ่งที่เราเสียดายที่สุด ตอนที่เห็นเป็นกระเหรี่ยงแก่ เรายังไม่คิดว่าเป็นสมิงเลย จนโพคายิงเปรี้ยงออกไป เห็นมันผงะหงาย เรายังคิดว่าตายแล้วโพคายิงคนตายเสร็จแล้ว แต่มันก็เผ่นพรวดเข้าป่าไปเลย พอมาเห็นอีกทีก็เป็นเสือนอนแยกเขี้ยวแล้ว ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเรื่องนี้ยังมีอยู่ในโลก สุระโคลงหัวไปมา ชัดหัวเราะแล้วบอกว่า ไม่ใช่แต่เพียงเรื่องนี้หรอก นายก็เห็นอยู่ อะไรอะไรในป่านี้มันเหลือเชื่อไปเสียแทบหมด ตั้งแต่เสือเขี้ยวดาบช้างแมมมอธงูยักษ์ และอะไรอีกสารพัด พันโทชาตรีแทรกขึ้นด้วยสีหน้าไม่สบายใจนัก พูดถึงงูยักษ์ ไอ้ตัวที่โดนระเบิดของผู้กองแดงตายไปนั่น มีใครสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่า สงสัยอะไรคะ วิชนีถามด้วยความแปลกใจ อ้าว ก็ปกติสัตว์มันต้องมีเป็นคู่ไม่ใช่หรือ คำพูดของผู้พันชาตรีสร้างความกังวลให้ทุกคนขึ้นมาทันที ชัดพยายามพูดในทางดีไว้ก่อน ใช่ ตามธรรมดาสัตว์ป่ามีเป็นคู่แต่บางอย่างมันก็เหลือตัวเดียวได้ อย่างช้างแมมมอธนั่นไง แล้วก็งูพญานาคที่ฆ่าหลวงพ่อคงจนมรณภาพนั่นก็อีก เราหวังว่าไอ้งูยักษ์ที่ฆ่าผู้กองแดง อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ได้ สุระยกมือท่วมหัว สาธุ ขอให้เป็นอย่างนั้นทีเถอะขืนเจอกันอีกทีไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไป ตกลงทั้งคณะก็ต้องตั้งแคมป์นอนกันที่นี่อีกคืน หลังจากหมดกังวลกับเรื่องเสือสมิงแล้ว ทุกคนก็ค่อยสบายใจหายกังวล ป่าก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เสียงสัตว์ต่างๆก็ออกหากินส่งเสียงร้องมาให้ได้ยินไม่ขาด พรานแพรชวนพรานส่งออกไปหาส่องไก่ป่า ขณะที่โพคาและจอเลก็เดินไปหาเก็บผักป่ามาจิ้มน้ำพริก อยู่ทางนี้คณะนายจ้างก็ช่วยกันหุงหาอาหาร ทุกคนค่อยมีสีหน้าแช่มชื่นขึ้นบ้าง อย่างน้อยก็รู้สึกว่าใกล้บ้านขึ้นมาทุกทีแล้ว จวนมืด สองพรานก็กลับมาพร้อมไก่ป่าพวงใหญ่ อาหารค่ำมื้อนี้จึงมีของอร่อยให้กินอีกตามเคย กวางทั้งตัวยังกินไม่หมด ชัดสั่งให้แล่เนื้อย่างรมควันไว้ติดไปกินกลางทางได้อีกหลายมื้อ หลังอาหารค่ำผ่านไป ป่ามืดมีเสียงสัตว์แว่วมาจากรอบทิศ ทั้งเก้งทั้งกวางและหมาในเห่าหอน ตกดึกมีเสียงช้างโขลงหนึ่ง คงเดินหากินลงมาจากบนเขา เมื่อมาเจอแสงไฟเข้าก็ส่งเสียงดังอย่างรำคาญใจ แต่มันไม่ได้เข้ามาใกล้จนเกินไป ชัดสั่งกำชับเวรยามที่จัดไว้อย่างดีว่าห้ามหลับเด็ดขาด ตอนใกล้สว่าง มีเสียงร้องอย่างตกใจของเก้งดังติดติดกันหลายครั้ง แล้วไม่นานก็ติดตามมาด้วยเสียงคำรามของเสือโคร่ง พรชัยอยู่เวรสุดท้ายนั่งฟังเสียงของสัตว์ป่าอย่างไม่ไว้ใจ แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรจนเช้า หลังอาหารเช้าแล้ว ชัดบอกพรานแพรให้หาเส้นทางที่สะดวกที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อจะได้กลับถึงบ้านให้เร็วที่สุด พรานแพรยืนปรึกษากับพรานส่งและโพคาอยู่พักหนึ่ง ก่อนตัดสินใจมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก เลียบลำห้วยสายหนึ่งที่ไหลวกวนมาจากเชิงเขาสูง เลียบลำห้วยไปได้สักชั่วโมงหนึ่งก็หาทางข้ามโดยอาศัยต้นไม้ล้มแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าทึบอีกครั้ง จากป่าทึบค่อยๆลาดขึ้นเนินสูง สภาพป่ากลายมาเป็นป่าโปร่งอีกครั้ง พื้นดินเป็นกรวดหินแข็งจนหญ้าขึ้นไม่ได้ ทำให้เดินไปได้อย่างสบายไม่รกทึบเหมือนช่วงที่ผ่านมา จนเที่ยงกว่าแล้ว พรานแพรยังไม่หยุดพัก คนที่เดินตามมาต่างรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นกำลัง เพราะต้องแบกสัมภาระบนหลังกันจนไหลลู่ เนื่องจากไม่มีลูกหาบช่วยอีกแล้ว นอกจากจอเลและโพคาที่แบกน้ำหนักจนน่าสงสาร อากาศที่เมื่อเช้ายังเยือกเย็นอยู่ บัดนี้กลับร้อนระอุราวกับอยู่คนละโลก ยิ่งมาเดินในป่าโปร่งที่แสงแดดสาดส่องลงมาอย่างทั่วถึง ยิ่งทำให้ร้อนจนเหงื่อตก กระทั่งบ่ายโมงกว่า ชัดจึงต้องร้องบอกพรานแพรให้หาที่ร่มหยุดพักกินข้าว พรานแพรพาเดินลงลาดเขาไปอีกพักใหญ่ ในที่สุดก็พบกับร่องน้ำที่ยังพอมีน้ำไหลรินอยู่บ้าง บริเวณนี้พอมีร่มเงาไม้ใหญ่ให้อาศัยหลบแดด จึงพากันนั่งพักด้วยความเหนื่อยอ่อน ทุกคนนั่งกินข้าวห่อกันอย่างหิวโหย กินไปพร้อมกับคอยเช็ดเหงื่อไปเพราะอากาศร้อนอบอ้าวไม่มีลม แม้แต่ใบไม้ก็ไม่ไหวติง สุระเช็ดเหงื่อบนหน้าผากแล้วร้องว่า เอ๊ะ เมื่อเช้าก็ยังเย็นดีอยู่แต่ตอนนี้ไงมันร้อนอย่างนี้ล่ะ สงสัยจะมีฝนซะแล้วหรือว่าไงพรานแพร พรชัยหันไปถามพรานเฒ่า พรานแพรแงนมองท้องฟ้าที่อึมครึมเหมือนจะมีพายุและบ่นออกมาดังๆสงสัยว่าเราจะเจอฝนลงฤดูเข้าแล้วครับมันร้อนแล้วลมก็นิ่งเหลือเกิน แค่ฝนอย่างเดียวยังพอว่าอย่ามีพายุก่อนแล้วกัน พันโทชาตรีกังวล ไม่แน่ครับดูขอบฟ้าทางนั้นสิมันดำมืดชอบกล ทุกคนหันไปมองตามมือพรานแพร แล้วก็เห็นว่าที่ขอบฟ้าทางตะวันตก ซึ่งไม่มีไม้ใหญ่บดบัง เริ่มมีสีเข้มดำขึ้นจนผิดปกติ และยังไม่ทันที่ทุกคนจะอิ่มข้าวเรียบร้อยเสียงฟ้าก็ลั่นคลืนคลืนมาแต่ไกล พร้อมกับแสงแลบเป็นเส้นหยิกหยักเหมือนรากไม้ พรานแพรเห็นท่าไม่ดีจึงร้องบอกทุกคนให้เตรียมตัว เตรียมหาที่กำบังลมและหลบฝนก่อนเถอะครับเดินไปก็ต้องเปียกกลางทางแน่ ชัดสั่งให้ช่วยกันกางผ้าพลาสติกกันฝน พรานส่งร้องบอกว่าอย่าไปอยู่ใต้ต้นยางเพราะกิ่งมันเปราะจะหักลงมาทับหัว ชัดบอกว่าโคนมะค่านั่นน่าจะเหมาะที่สุด เพราะมะค่าเป็นไม้ที่เนื้อเหนียวและกิ่งก้านไม่เปราะเหมือนไม้ยาง กางหลังคาเสร็จไม่ถึงอึดใจ เสียงยอดไม้ก็ลั่นเกลียวกราวด้วยแรงลมมาแต่ไกล ไม่ช้าท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยฝุ่น เมื่อลมพายุหมุนพัดบิดเป็นเกลียวเหมือนจะถอนรากต้นไม้ไปทั้งป่า เสียงตึงตังโครมครามของไม้ล้มแทรกสลับกับเสียงลมพายุอื้ออึง ทุกคนช่วยกันยึดผ้าพลาสติกหลังคาไม่ให้ปลิวไปกับสายลม ขณะที่ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่ใกล้ๆฝนยังไม่ตกแต่ทุกคนก็ได้ยินเสียงดังกราวสนั่นลั่นไปทั้งป่า สุระแงนหน้าขึ้นมองแล้วร้องด้วยความตื่นเต้น ลูกเห็บ ใหญ่ยังกับไข่ไก่แน่ ขาดคำของเขาทุกคนก็เห็นกับตาว่าที่หล่นกราดกราวมาตามพื้น คือลูกเห็บสีขาวใสใหญ่เท่าไข่ไก่จริงๆป่าโปร่งเชิงเขาที่พักหลบฝนชั่วคราวอึงคนึงไปด้วยเสียงเกลียวกราวของลูกเห็บขนาดใหญ่ มันฟาดกิ่งไม้ใบไม้จนหักหลุดลงมาเกลื่อนพื้น ชัดต้องร้องสั่งให้ลดหลังคาผ้าพลาสติกลงมาให้ชันที่สุดเพราะกลัวผ้าขาด กระทั่งเกือบ20 นาทีผ่านไป ลูกเห็บมหาภัยจึงได้ซาลง แต่คราวนี้เป็นฝนเม็ดใหญ่ๆที่ซัดลงมาอย่างหนัก พร้อมทั้งฟ้าก็ยังผ่าเปรี้ยงปร้างอยู่ทั้งใกล้และไกล คนทั้งคณะต้องนั่งงอกออยู่ภายใต้ผ้าพลาสติกแคบๆอย่างเมื่อยขบ ฟังเสียงฝนและเสียงฟ้าที่ยังผ่าไม่หยุด จนชั่วโมงกว่าผ่านไปเสียงฟ้าร้องจึงห่างออกไปทางตะวันออกแต่ฝนก็ไม่ขาดเม็ด มันทำท่าจะตกพรำเรื่อยไปไม่ยอมหยุด สงสัยคงต้องพักนอนกันที่นี่อีกคืนซะแล้ว พลานส่งบนอย่างอึดอัด ใช่ มันตกไม่หยุดอย่างนี้จะไปได้ยังไง หรือนายว่าไง สุระหันไปมองหน้าชัด นอนก็นอน ช่วยกันขยับหลังคาให้สูงขึ้นไปอีกเถอะจะได้ทำอะไรได้สะดวกหน่อย ขาดคำของหัวหน้าคณะทุกคนก็ลุกขึ้นขยับแข้งขา โพคากับพรานส่งและหมู่เอิบกับหมู่สมปอง ช่วยกันขึงผ้าพลาสติกหลังคาเสียใหม่ ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้น เสียงน้ำในลำห้วยเล็กๆที่ก่อนหน้านี้มีแค่ไหลรินๆ แต่บัดนี้กลับดังสู้ซ่า น้ำที่ไหลมาขุ่นแดงจนกินไม่ได้ โพคากับพรานส่งใช้วิชาพรานออกไปหาตัดไม้แห้งยืนต้นตาย แล้วถากเปลือกออกให้หายเปียกน้ำ ก่อนจะนำมากองไว้ให้ก่อไฟ พรานแพชวนจอเลไปขุดพื้นทราย รอจนมีน้ำไหลออกมาสักพัก น้ำที่ขุ่นแดงก็ใสจนพอจะนำมาใช้ดื่มกินได้ พายุฝนทำให้ป่ามืดเร็วกว่าปกติ ยังไม่ทัน6 โมงเย็นก็รู้สึกว่ามืดเหมือนใกล้ค่ำ ฝนที่ยังพรำไม่ขาดเม็ดทำให้ทุกคนต้องเปียกปอนไปตามๆกัน เพราะหลังคามีแค่พอนั่งเบียดกันได้เท่านั้น โพคาไปหาตัดใบค้อมามุงกันฝนเหนือกองไฟ แล้วจุดไฟขึ้นได้ในที่สุด เมื่อมีแสงไฟขับไล่ความมืดและหนาวเย็นออกไป ก็ทำให้ทุกคนค่อยรู้สึกสบายใจสดชื่นขึ้นมาบ้าง ต่างช่วยกันหุงข้าวและทำกับโดยใช้เสบียงเก่า ทั้งเนื้อกวางและไก่ป่า ซึ่งพลิกแพลงโดยวิชนี ทำให้มีกับข้าวทั้งน้ำและแห้งหลายอย่าง เกือบ2 ทุ่มมื้อค่ำท่ามกลางความฉุกละหุกจึงเสร็จเรียบร้อย อาศัยแสงสว่างจากไฟกองใหญ่นั่งล้อมวงกินกันด้วยความหิวและอร็ดอร่อย ขณะที่ภายนอกเสียงแมลงและกบเขียดร้องกันลั่นอยู่รอบทิศ 3 ทุ่มกว่าแล้วคนที่ไม่ได้อยู่เวรแรกกำลังเตรียมตัวนอน เพราะพื้นที่ใต้หลังคามีน้อยโพคากับจอเลจึงเสียสละ ด้วยการไปตัดใบค้อมามุงเป็นหลังคาใต้ต้นมะค่า แล้วหาใบกล้วยป่ามาปูนอนแยกออกไปต่างหาก พรชัยกับหมู่เอิบอยู่เวรแรก หลังจากทุกคนนอนเงียบไปหมดแล้ว ป่ารอบตัวก็เหมือนมีแต่สัตว์ป่าล้วนๆ ที่ส่งเสียงดังมากที่สุดคือแมลง ไม่รู้ว่าตัวอะไรต่ออะไร พากันส่งเสียงประสานกันจนแซดไปหมด ที่ใหญ่กว่าแมลงก็คือกบเขียดและอึ่งอ่าง มันส่งเสียงแข่งขันกันไม่มีหยุด พรชัยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก เพราะเสียงแมลงและกบเขียดดังกลบเสียงอื่นๆไปหมดสิ้น แม้กระทั่งเสียงน้ำในลำห้วยยังแทบไม่ได้ยิน เสียงดังอย่างนี้ ถ้ามีสัตว์ร้ายเข้ามาใกล้ จะไม่มีทางรู้ตัวเลย เกือบ5 ทุ่ม ฝนขาดเม็ดไปนานแล้ว ป่ารอบตัวมืดมิดและหนาวเย็น ความร้อนระอุเมื่อตอนที่มาถึงใหม่ๆ กลายเป็นความเย็นที่เพิ่มมากขึ้นทุกขณะ ทั้งพรชัยและหมู่เอิบ จึงต้องขนเป้หาเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมาใส่ หมู่เอิบหาวนอน เพราะรู้สึกอ่อนเพลียจากการตรากตรำมาทั้งวัน จึงแก้ง่วงด้วยการเดินไปลากฟืนมาใส่เพิ่มลงไปในกองไฟอีก ตอนนี้นอกจากเสียงแมลงนานาชนิดแล้ว ยังมีเสียงนกตบยุงและค้างคาวแม่ไก่ร้องแว่วมาใกล้ๆอีกหลายตัว หมู่เอิบพยายามแยกเสียงเซ็งแซ่ที่ได้ยินมาตั้งแต่หัวค่ำด้วยความสังหรณ์ใจ เพราะเกิดความไม่แน่ใจว่าหูฝาดไปเองหรือเปล่า ในเมื่อรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรดังเหมือนคนทุบดินเป็นจังหวะ พี่ลองมาฟังอะไรทางนี้สิครับ เขาเดินไปบอกพรชัยเบาๆ อะไรหรือหมู่ได้ยินเสียงอะไร พรชัยถือปืนลุกขึ้นยืนทันที ผมได้ยินเหมือนมีใครมาทุบอะไรอยู่แถวนี้ พรชัยเอียงหูฟัง พยายามสดับตรับฟังเสียงรอบตัว แต่นอกจากเสียงเซ็งแซ่ของเหล่าแมลงและกบเขียดแล้ว ก็ไม่สามารถแยกเสียงอะไรได้อีก เอ ไม่เห็นได้ยินอะไรนี่นา นอกจากพวกแมลงและอึ่งอ่างในลำห้วย นั่น นั่น ดังอีกแล้ว ทางนี้ทางนี้ ได้ยินไหมครับ คราวนี้พรชัยได้ยินเสียงที่ว่านั้นชัดเจน เออ จริงด้วย เสียงอะไรวะ ดังเป็นจังหวะยังกับมีคนมาตีกลอง เฮ้ย หวังว่าคงไม่มีพวกล่าหัวคนในป่านี้นะ มูเอิบหัวเราะ ไม่แน่นะครับ ป่านี้อะไรที่ไม่น่ามี มันก็มีได้ทั้งนั้น พรชัยตัดสินใจไม่ถูก จึงคิดจะปลุกคนอื่นขึ้นมาช่วยฟัง แต่หมู่เอิบบอกให้ลองฟังกันไปสักพักก่อน ปรากฏว่าเสียงตุบตุบนั้นก็ยังดังอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม มันดังไม่หยุด ผิดปกติของป่าทึบ ไม่ใช่เสียงธรรมชาติหรือสัตว์ป่าแน่ๆ ปลุกพรานแพรขึ้นมาช่วยฟังดีกว่า ว่าแล้วพรชัยก็เดินไปปลุกพรานแพรที่นอนคุดคู้อยู่กับพรานส่งขึ้นมา แม้จะพูดเบาๆแต่ก็ทำให้ชัดและพันโทชาตรีตื่นขึ้นมาด้วย เสียงอะไร ดังมานานหรือยัง ชัดถามด้วยอาการงัวเงียหลังจากได้รับคำบอกเล่าถึงเสียงประหลาด นานแล้ว แต่ไม่รู้มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ พอดีเราออกมายืนข้างนอกกองไฟจึงได้ยินเข้าโดยบังเอิญ พรชัยบอกเพื่อน เสียงเหมือนคนตำข้าวครับ พรานแพรที่ออกไปยืนเอียงหูฟังกับพรานส่งเดินมาบอก หาอะไรนะ คนตำข้าวหรือ พรชัยอุทานด้วยความแปลกใจ ครับเสียงมันเหมือนคนตำข้าวชัดๆพรานส่งยืนยันมาอีกคน ชัดโคลงหัวด้วยความมึนงง ถ้าแถวนี้มีหมู่บ้านแล้วก็จะไม่แปลกใจเลยแต่นี่พรานแพรก็รู้ดีนี่นาว่าไม่มีคนไม่มีหมู่บ้าน พรานแพรก็ส่ายหัวเพราะไม่รู้จะสันนิษฐานว่าอย่างไรดี ทุกคนต่างนิ่งเงียบ ฟังเสียงตุบๆที่ดังแว่วมาตามลมอย่างงุนงงสงสัย เห็นพรานแพรว่าขากลับ เราจะผ่านหมู่บ้านฤาษีนั่นอีกไม่ใช่หรือ พรานแพรผงกหัวครับ เพื่อจะได้ตำข้าวกลับไปกินกลางทางอีกสักกระบุง แล้วอีกไกลไหมกว่าจะถึงหมู่บ้านผีสิงนั่น พรานแพรทำท่าใช้ความคิด น่าจะไม่เกิน2 วันครับ หรืออาจจะทันวันพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไร พรานแพรแน่ใจหรือเปล่า แล้วมันเป็นไปได้ไหม ถ้ามันอาจจะใกล้กว่านั้น คุณหมายถึงเสียงตำข้าวนี่ดังมาจากหมู่บ้านร้างนั่นหรือครับ ชัดพยักหน้า ก็ไม่มีสาเหตุอื่นให้เดาอีกแล้วนี่ ในเมื่อเสียงนี้เป็นเสียงตำข้าว พันโทชาตรีนิ่งฟังมานานแล้วถามขึ้นบ้าง แล้วนายคิดว่าใครกันล่ะที่มาตำข้าวดึกๆอย่างนี้ ในเมื่อที่นั่นเป็นหมู่บ้านร้างมีแต่ผีทั้งนั้น ใช่ ชัดหัวเราะ แล้วผีก็คงไม่ตำข้าวกินแน่ พันโทชาตรีสรุปว่า เราว่าถ้ามันไม่มีอะไรมารบกวนเราคืนนี้ก็ต้องปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกที เพราะเราอาจจะไปถึงหมู่บ้านนั้นก็ได้ จริงไหมพรานแพร ครับ พรานเท่าเห็นดีด้วย ดีไม่ดีเราอาจจะมีข้าวกินโดยไม่ต้องตำก็ได้ ดีเหมือนกันให้ผีตำข้าวให้กินคงจะอร่อยพิลึก ชัดหัวเราะ แล้วบอกให้ทุกคนไปนอนต่อโดยเฉพาะพรชัยกับหมู่เอิบ ส่วนตัวเองรับอยู่ยามต่อกับพรานแพร เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติ จนดึกมากแล้วเสียงเหมือนคนตำข้าวจึงเงียบหายไปในที่สุด แรกๆชัดกับพรานแพรก็นั่งอยู่ยามกันด้วยความหวาดระแวง แต่เมื่อนานไปและดึกมากขึ้น ป่าก็ยังเป็นปกติเหมือนที่ผ่านมา มีเสียงเก้งและกวางร้องบ้างนานๆครั้ง เกือบตีสอง มีเสียงช้างร้องมาจากอีกด้านหนึ่งของลำห้วย แต่มันก็ไม่เข้ามาใกล้กว่านั้น ป่าที่เปียกชุ่มโชกไปด้วยน้ำฝนเมื่อไม่มีลมพัดทำให้ไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำค้างตกลงมา จนเกิดเสียงเหมือนฝนตกอีกครั้ง ชัดกับพรานแพรนั่งห่อตัวด้วยความหนาวข้างกองไฟ จนเวลาใกล้ตีสาม จึงลุกขึ้นไปปลุกพันโทชาตรีกับสุระมาอยู่ยามต่อ เช้าวันใหม่เป็นอีกวันที่สดใสหลังฝนใหญ่เมื่อวาน ถ้าไม่มีเรื่องราวการตายของกะเหรี่ยงลูกหาบ ทุกคนคงจะสดชื่นแจ่มใสมากกว่านี้ พรานแพรยังคงขยันชวนพรานส่งออกไปหายิงไก่ป่าเหมือนเช่นเคย ในวงอาหารเช้าเรื่องที่ทุกคนคุยกันไม่พ้นเรื่องเสียงดังเมื่อคืน ต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา หลายเสียงโทษผี เพราะเคยเห็นฤทธิ์เดชกันมาแล้ว แต่ชัดกับพรชัย พยายามคิดหาเหตุผลในทางวิทยาศาสตร์ จนอิ่มข้าวเรียบร้อยแล้ว พรานแพรกับพรานส่ง ลองออกไปเดินดูลู่ทางในที่สุดก็กลับมาบอกว่า ใช่จริงๆครับ ตรงนี้อยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านฤาษีนั่น เสียงที่ได้ยินเมื่อคืนมาจากที่นั่นจริงๆพรชัยจึงรีบบอกว่า ถ้างั้นรีบไปกันดีกว่าอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคนหรือผีกันนะที่ขยันตำข้าวจนดึกจนดื่น เพราะมีความตื่นเต้นรออยู่ที่ปลายทาง จึงทำให้การเดินทางในเช้าวันนี้เป็นไปอย่างรวดเร็ว พรานแพรพาเดินตัดเข้าดงทึบไปสักพัก ไม่ช้าก็เริ่มเข้าสู่ป่าโปร่ง และเห็นร่องรอยของป่าซากที่เคยผ่านการทำไร่มาก่อน จนอีกเกือบครึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อผ่านดงหญ้าใบอ่อนและเสือหมอบ โพคาที่เดินตามหลังมาห่างๆก็ร้องขึ้น พรานแพรกับพรานส่งกำลังเดินอยู่ข้างหน้าหยุดกระทันหัน แล้วหันกลับไปมองทางต้นเสียง กะเหรี่ยงหนุ่มชี้ให้ดูอะไรที่พื้น ทำให้ทุกคนเข้าไปรุมดู แล้วก็เห็นกับตาว่า มีรอยเท้าคนหลายคนเหยียบย่ำไว้ หญ้ายังมีรอยแหลกอยู่ ชัดก้มดูสักครู่ แล้วเงยหน้าขึ้นเกาคางอย่างกังขา ก่อนจะหันหน้าไปถามพรานส่ง ถามโพคาสิว่าน่าจะเป็นคนพวกไหน พรานส่งคุยอะไรกับโพคาอยู่ครู่หนึ่งแล้วว่า โพคาบอกว่ารอยเท้านี่เป็นคนในป่าครับ ไม่ใช่คนเมือง และมันพวกไหนกันล่ะกะเหรี่ยงหรือพม่า พันโทชาตรีถามต่อ พรานส่งคุยอะไรกับโพคาสักครู่จึงหันมาบอกว่า มันก็ไม่แน่ใจครับ รู้แต่ว่าสถานการณ์ไม่น่าไว้ใจนัก เราลองเข้าไปดูในหมู่บ้านกันดีกว่า ชัดปรึกษากับผู้พันชาตรีอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงบอกกับทุกคนว่า เราไม่รู้ว่าใครพวกไหนเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อคืนนี้ ดังนั้นจึงต้องค่อยๆเข้าไป จะพรวดพลาดเข้าไปเหมือนขามาไม่ได้ พรานส่งหันไปมองหน้าโพคา แล้วส่งภาษากะเหรี่ยงกันลงเล้งที่สุดก็บอกว่า โพคาว่าให้มันล่วงหน้าเข้าไปดูลาดเลาก่อนดีกว่าปลอดภัยแล้วพวกเราค่อยตามไป ทุกคนได้ฟังแล้วเห็นดีด้วยทันที เพราะเรื่องแบบนี้ต้องอาศัยคนในพื้นที่เป็นดีที่สุด ชัดร้องบอกพรานส่งว่า บอกมันให้ระวังตัวให้ดี เราไม่อยากเสียใครไปอีก เอาเตรียมตัวเข้าไปได้เลยพวกเราจะตามไปช้าๆโพคากระชับปืนไรเฟิล.308ในมือขวา ขณะที่บ่าและหลังยังเต็มไปด้วยเป้สัมภาระหนักอึ้ง กะเหรี่ยงหนุ่มร่างใหญ่ก้มตัวเดินลัดเลาะไปตามพุ่มไม้อย่างคล่องแคล่ว พรานแพรกวักมือให้ทุกคนตามไปทันที